สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาเติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับผมคันนี้ก็เพิ่งทำเครื่องเสร็จใหม่ๆนะครับผม ครับ เป็นของ Honda Click 125i นะครับ ก็มาดูระบบหม้อน้ำนะครับตัวนี้ก็เป็นหม้อพักน้ำนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสายระบายนะครับ ส่วนสายตัวนี้ก็จะเป็นสาย เวลา น้ำดันนะครับเป็นสายหม้อพักน้ำครับ หม้อน้ำดันความร้อนดันขึ้นมาก็จะลงออกมาสายนี้นะครับแล้วก็ ขึ้นมาหม้อพักนะครับผมเวลาน้ำหมดก็ มันก็จะดูดกลับลงไปไอ้สายนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรูถ่ายนะครับนี่ เป็นประแจ รูปดาวนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ไล่ น้ำเก่าออกหมดแล้วนะครับผม ตัวน็อตพลาสติกนะครับตัวนี้ ก็ หมุนพอประมาณนะครับ ถ้าหมุนแน่นมากเกียร์ก็จะรูดนะครับ น้ำยาที่ซื้อมาก็เป็น Honda ครับ1 ลิตรนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องผสมน้ำนะครับผม ก็ ถ้าเราเติมด้านบนนะครับผม มันก็จะไหลลงด้านล่างเองนะครับ นี่นะครับ จะไหลลงมาดูตามสายยางตรงนี้นะครับผม แต่ต้องเปิดฝาหม้อน้ำก่อนนะครับ ครับเราเติมไว้สักพักหนึ่งเราก็มาสตาร์ทเครื่องไล่ลมนะครับผม ไล่ลมให้อากาศ พวกใน ช่อง หม้อน้ำต่างๆนะครับผมพวกวาล์วน้ำพวกปั๊มน้ำนะครับ ให้น้ำมันดันอากาศ ให้เครื่อง ใบพัดพวกนี้ดันอากาศออกมา บริเวณนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เติมไปไม่ถึงลิตรนะครับพวกนี้ใช้ประมาณ ครึ่งลิตรมีเต็มแล้วนะครับผม ครับเดี๋ยวเราต้องรันเครื่องให้หม้อน้ำอุ่นนะครับเราก็ค่อยเปิดเติมใหม่อีกรอบนะครับ รวมทั้งหม้อพักก็ประมาณ 1 ลิตรพอดีนะครับผม ส่วนตัวล่างก็ น่าจะประมาณครึ่งลิตรนะครับ ครับเราสตาร์ทไว้สักครู่นะครับ เดี๋ยวให้เครื่องยนต์ร้อนๆแล้วก็เปิดมาเติมเต็มอีกครั้งนะครับ ครับน้ำก็จะลดลงเล็กน้อยนะครับ นี่ ครับแสดงว่ามัน เข้าไปในระบบปั๊มน้ำหม้อน้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ปิดฝา ก็เรียบร้อยครับ วิธีเติมน้ำยาหล่อเย็นและไล่ลมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ